สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Nava DIY ครับ เกิดสิ่งนี้ขึ้นอย่างแน่นอนสำหรับคนที่ดื่มกาแฟเป็นประจำ ไปดูครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเรา อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เครื่องดื่มยอดนิยมของคนทั่วโลกปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่านั่นก็คือกาแฟนั่นเอง พอนอกจากจะมีรสชาติที่ถูกอกถูกใจบรรดาคนที่ชื่นชอบแล้วเนี่ย หากดื่มกาแฟปริมาณที่พอเหมาะประโยชน์ของกาแฟจะเกิดกับร่างกายผู้ดื่มอย่างแน่นอน หลายคนดื่มกาแฟเพราะว่าแค่อยากรับคาเฟอีน แต่หากคุณรู้ว่ากาแฟถ้วยโปรดมีสรรพคุณทางยาที่ให้คุณค่ามากกว่าความหอมกลุ่นและรสชาติอันนุ่มลึก การจิบกาแฟถ้วยต่อไปก็มีความหมายและคงต้องใส่ใจให้มากกว่าเดิมครับ มีงานวิจัยพบว่าคาเฟอีนในกาแฟนั้นนะครับมีประโยชน์ไม่ธรรมดา อาจช่วยในการป้องกันโรคเหล่านี้ได้ ยกตัวอย่างเช่น ป้องกันโรคพาร์กินสัน โรคนิ่วในถุงน้ำดี โรคเบาหวานชนิดที่ 2 โรคเกาต์ โรคอัลไซเมอร์ โรคมะเร็งกระเพาะอาหาร โรคมะเร็งปอด และ 9 ข้อต่อไปนี้ครับ จะบอกถึงข้อดีของการดื่มกาแฟ ที่ถ้ากินในปริมาณที่เหมาะสม และจำกัดครีมเทียมนมและน้ำตาลอย่างเหมาะเจาะ ก็สร้างประโยชน์ดีๆให้กับร่างกายไม่เบาเลยทีเดียวครับ เริ่มจากข้อที่ 1 ครับ ลดความเสี่ยงการเกิดโรคนิ่ว ผลวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เผยว่าผู้หญิงที่ดื่มกาแฟ 4 แก้วต่อวัน มีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดีลดลงปริมาณ 25% เลยทีเดียวครับ เช่นเดียวกับผลวิจัยก่อนหน้านี้ที่บอกว่า ผู้ชายที่ดื่มกาแฟเป็นประจำ จะช่วยในการลดความเสี่ยงการเกิดโรคนิ่วในถุงน้ำดีได้ด้วยครับ ข้อที่ 2 ช่วยลดความเครียด เมื่อรู้สึกเครียดทีไรนะครับ ให้จิบกาแฟสักหน่อย ก็จะรู้สึกดีขึ้น ซึ่งคราวนี้นะครับ มีการการันตีด้วยผลการวิจัยเพิ่มเติมอีกด้วยว่า คนที่ดื่มกาแฟปริมาณ 2-3 แก้วต่อวัน จะลดความเครียดได้ปริมาณ 15% และหากดื่มกาแฟ 4 แก้วต่อวัน จะสามารถลดความเครียดได้ถึง 20% เลยทีเดียว ข้อที่ 3 การดื่มกาแฟรอดจากการเกิดโรคเบาหวานชนิดที่ 2 จากการศึกษาของภาคการเกษตรและเคมีอาหารของสหรัฐอเมริกาทำให้ทราบว่านักดื่มกาแฟตัวยงจะมีโอกาสรอดพ้นจากการเกิดโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ปริมาณ 50% นอกจากนี้คาเฟอีนยังมีคุณสมบัติในการช่วยในการยับยั้ง HIAPP และโพลีเปปไทด์ ซึ่งเป็นตัวการก่อให้เกิดโปรตีนผิดปกติ ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเบาหวานชนิดที่ 2 นั่นเอง ข้อที่ 4 ช่วยในการกระตุ้นความจำ ผลการวิจัยของภาครังสีวิทยาของสหรัฐอเมริกากล่าวไว้ว่า หากดื่มกาแฟ 2 แก้วต่อวัน จะสามารถพัฒนาความจำและปฏิกิริยาตอบโต้ได้ดีมากยิ่งขึ้น สอดคล้องกับการวิจัยอีกฉบับหนึ่งครับ ที่บอกเอาไว้ว่าผู้หญิงอายุ 65 ปีขึ้นไป หากดื่มกาแฟมากกว่า 3 แก้วต่อวัน จะมีความจำที่ดีขึ้นกว่าคนที่ไม่ได้ดื่มกาแฟ หรือดื่มกาแฟน้อยกว่านี้ ข้อที่ 5 ลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็ง มีผลการวิจัยหลายชิ้นครับ ที่ยืนยันว่าการดื่มกาแฟวันละ 2-5 แก้วต่อวัน จะช่วยในการลดความเสี่ยงการเกิดเซลล์มะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งปากมดลูก และมะเร็งตับได้ด้วย โดยประสิทธิภาพของคาเฟอีนจะช่วยในการยับยั้งการเกิดเซลล์ผิดปกติ และกำจัดสารพิษที่ร่างกายได้รับในระดับหนึ่งครับ ข้อที่ 6 ช่วยในการกระตุ้นการทำงานของระบบเผาผลาญ คาเฟอีนในกาแฟจะช่วยในการกระตุ้นการทำงานของระบบเมตาบอลิซึม และอาจจะทำให้น้ำหนักของคุณลดลงได้ และล่าสุดครับ มีผลการวิจัยบอกว่าคาเฟอีนในเมล็ดกาแฟสดคั่วบด มีผลกับการลดน้ำหนักในผู้หญิงได้จริง ข้อที่ 7 ช่วยในการปลุกความตื่นตัวได้ในทันที คาเฟอีนมีคุณสมบัติไม่ต่างจากสารกระตุ้นดีๆชนิดหนึ่ง ที่สามารถปลุกความตื่นตัวให้กับร่างกายที่อ่อนล้า หรือความรู้สึกอ่อนเพลียได้ในระยะเวลาอันสั้น ยืนยันด้วยการทดลองกับนักกีฬากลุ่มหนึ่ง ซึ่งได้ดื่มกาแฟระหว่างที่ฝึกซ้อมและพบว่า นักกีฬากลุ่มนี้ที่ดื่มกาแฟสามารถฝึกซ้อมกีฬาได้นานขึ้น เรียกได้ว่ามีความอึดมากกว่าเดิมนั่นเองครับ ข้อที่ 8 ลดความเสี่ยงเป็นโรคพาร์กินสัน สถาบันการแพทย์อเมริกาได้ทำการวิจัยพบว่า คาเฟอีนในกาแฟนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับการลดความเสี่ยงเป็นโรคพาร์กินสัน โดยผู้ที่ดื่มกาแฟวันละ 2-3 แก้วเป็นประจำทุกวัน จะช่วยในการลดโอกาสเสี่ยงการเกิดโรคพาร์กินสันได้ถึง 25% และข้อที่ 9 ครับ ลดโอกาสเป็นโรคเกาต์สำหรับคนที่กลัวตัวเองจะเสี่ยงเป็นโรคเกาต์โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป แนะนำให้ดื่มกาแฟปริมาณ 2-3 แก้วต่อวันอย่างต่อเนื่อง เพราะผลการวิจัยจากสถาบันสุขภาพแห่งหนึ่งยืนยันว่า คาเฟอีนมีส่วนช่วยในการบรรเทาอาการอักเสบของคอ เนื่องมาจากกรดยูริกที่เกินขนาดอย่างได้ผล เห็นกันแล้วนะครับว่าประโยชน์ของกาแฟนั้นมีดีต่อร่างกายอย่างไรบ้าง แต่ทั้งนี้นะครับจะต้องดื่มกาแฟในปริมาณที่พอดี และดื่มในเวลาที่เหมาะสมด้วย เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างแท้จริง และก็ต้องไม่ปฏิเสธครับว่ากาแฟก็มีส่วนที่เป็นผลเสียกับร่างกายอีกด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่าท่านเป็นคนหนึ่งที่ชอบดื่มกาแฟเป็นประจำหรือเปล่า อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ แล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และยังมีเรื่องราวอีกมากมายมาฝากท่านทุกๆวัน สำหรับวันนี้Nava DIY ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ